คนละครึ่งพลัสเป๋าตังล่าสุดใครเห็นหน้านี้ถูกยกเลิกเงิน สองพัน บาท สองพันสี่ร้อย บาททุกคน ดูเลยคุณได้หน้านี้ไหม ล่าสุดครับคนละครึ่งพลัสคนที่ได้หน้านี้ครับคุณจะถูกยกเลิกเงิน หรือพูดง่ายๆคือยกเลิกสิทธิ์คนละครึ่งพลัสของคุณครับไม่ว่าคุณจะได้ สองพัน บาทหรือ สองพันสี่ร้อย บาทครับ นั้นเนี่ยสำคัญมากๆครับแล้วจะแก้ไงให้คุณไม่เห็นหน้านี้ทำได้มาดูวิธีแก้ทั้งหมดในคลิปนี้หมดเลยครับ หน้าที่คุณเห็นแล้วจะโดนยกเลิกเงินคือหน้านี้ครับ หน้าที่ขึ้นมาเลยครับว่า ไม่สามารถใช้สิทธิ์คนละครึ่งพลัสได้นะเมื่อไหร่คุณเจอหน้าแบบนี้นะครับ ไม่สามารถใช้สิทธิ์คนละครึ่งพลัสได้ เนื่องจากคุณ ไม่ได้ใช้จ่ายครั้งแรกภายในวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองห้าหกแปด ตามเงื่อนไขโครงการ หน้านี้จะเกิดขึ้นแน่นอนครับหากคุณ ไม่ได้ใช้สิทธิ์คนละครึ่งพลัสครั้งแรก ภายในวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน หกแปด เรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับหลายๆคนเนี่ยพลาดเพราะว่าไม่ยอมไปใช้สิทธิ์ครั้งแรกครับการใช้สิทธิ์ครั้งแรกสำคัญมากๆเพราะถ้าเกิดว่าคุณไม่ใช้สิทธิ์ครั้งแรกสิทธิ์ของคุณจะถูกตัด ออกไปนะครับดังนั้นเนี่ยหากคุณไม่ใช้สิทธิ์คนละครึ่งครั้งแรก ก็จะโดนตัดและจะขึ้นหน้านี้แน่นอน ดังนั้น หน้านี้จะไม่เกิดขึ้นครับหากคุณใช้ครั้งแรก ก่อนวันที่ คือภายใน สิบเอ็ด พฤศจิกายน หกแปด วันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนวันสุดท้ายแต่ผมไม่อยากฝากมันไว้กับวันสุดท้ายนะผมอยากให้คุณใช้ก่อนล่วงหน้า เพราะว่าคุณไปรอวันสุดท้ายเนี่ยไม่ทัน ใช้ในที่นี้เนี่ยไม่จำเป็นต้องใช้ยอดเยอะด้วยคุณสามารถใช้ ห้า บาท สิบ บาท ยี่สิบ บาท สามสิบ สี่สิบ หรือจะเป็นยอดเท่าไหร่ก็ได้แต่ไม่จำเป็นต้องใช้เยอะ นะครับตรงนี้เนี่ย ต้องดูให้ดีๆนะครับ ดังนั้นไม่สามารถใช้สิทธิ์คนละครึ่งพลัสได้ถ้าคุณได้สถานะนี้ คุณจะถูกยกเลิกเงินไม่ว่าจะได้ สองพัน บาทหรือ สองพันสี่ร้อย บาทเพราะว่ารัฐมีการกำหนดเอาไว้ครับว่าโครงการคนละครึ่งพลัสเนี่ย จะให้คุณใช้ครั้งแรก วันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน หกแปด เท่านั้นนะครับถ้าไม่ใช้ครั้งแรกสิทธิ์จะโดนตัดออกไป อย่างแน่นอนดังนั้นต้องระวัง แล้วเดี๋ยวผมจะกดให้ดูด้วยนะครับว่าหน้านี้เนี่ยมันจะมาได้ยังไงคุณจะได้ระวังนะครับ ว่า ถ้าเกิดว่าคุณขึ้นแบบนี้เมื่อไหร่ก็อดนะครับโดนยกเลิกสิทธิ์ยกเลิกเงินนะครับ อ่ามาดูรายละเอียดกันนะ สลับในที่นี้เนี่ยสลับโครงการคนละครึ่งครับสามารถใช้สิทธิ์ได้ตั้งแต่เวลา หกโมงถึง ห้าทุ่มการตัดสิทธิ์ สิบเอ็ด พฤศจิกายนก็หมายความว่า ในวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน หกโมงถึง ห้าทุ่มยังใช้ได้แต่ถ้า ห้าทุ่มหนึ่งนาทีจะใช้ไม่ได้นะครับ โอเค ทีนี้เนี่ยมาดูกันครับว่าหน้านี้จะขึ้นมาได้ยังไง ก็คุณเปิดแอปเป๋าตังตามปกติ คุณเข้าแอปเป๋าตังเป็นเวอร์ชันล่าสุด คุณใส่รหัสพินหกหลักต่อไป นะเมื่อใส่รหัสพินหกหลักแล้วครับ ระบบจะเข้ามาในแอปหน้าเป๋าตัง ในหน้าเป๋าตังตรงนี้ครับ ก็จะมีรายละเอียดต่างๆมากมายครับ รวมถึง G Wallet นะครับ เมื่อคุณเจอ G Wallet แล้วนะ ก็ ให้คุณ กดเข้าไปตรงนี้ได้นะครับ ใน G Wallet ตรงนี้ กด ที่หน้าหลัก นะครับ เราจะไปเข้าโครงการคนละครึ่งกัน กดที่หน้าหลักครับ ก็จะเข้ามาใน G Wallet ใน G Wallet ตรงนี้คุณจะเห็นโครงการคนละครึ่ง ที่อยู่ใน G Wallet ของคุณนะครับ ตรงนี้เราอยู่ใน G Wallet แล้ว เมื่อเห็นโครงการคนละครึ่งที่อยู่ใน G Wallet ของคุณครับ ให้กดไปที่โครงการคนละครึ่ง ได้เลยครับ กดไปที่คนละครึ่งพลัสตรงนี้ กดเข้าไป พอกดปุ๊บ ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้สิทธิ์นะครับ ครั้งแรกภายใน สิบเอ็ด พฤศจิกายนเนี่ย มันจะขึ้นหน้านี้นะ แต่ถ้าว่าคุณกดแล้วยังไม่ขึ้นหน้านี้ครับ แล้วขึ้น หน้านี้คือหน้าโครงการคนละครึ่งอยู่ อันนี้เนี่ยไม่ต้องตกใจนะครับ อันนี้เนี่ยคือหน้าคนละครึ่งปกติ ถ้าคุณได้หน้าคนละครึ่งปกติตรงนี้ ข้อสังเกตครับว่าคุณจะได้หน้าที่โดนยกเลิกหรือเปล่า คือให้ดูจำนวนเงินตรงนี้ ถ้าว่าคุณยังมีสมมุติคุณได้ สองพัน ถ้าเกิดยังเหลือ สองพัน อยู่คุณโดนแน่ ถ้าเกิดตรงนี้มี สองพันสี่ร้อย ถ้าคุณยังเหลือ สองพันสี่ร้อย โดนแน่ เพราะว่าคุณยังไม่ได้ใช้สิทธิ์ครั้งแรกเลย นะเนี่ย หน้าที่คุณคุณคือไปใช้ครั้งแรกครับ จะใช้เท่าไหร่ก็ได้ หนึ่งบาทก็ยังได้นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยคุณเติม หนึ่งบาท แล้วซื้อลูกอมนะครับ หาร้านที่มีขายลูกอมอ่ะ แล้วเขาใช้คนละครึ่งได้ คุณก็ใช้ หนึ่งบาท ก็พอให้มันใช้ครั้งแรกไงนะเขาบอกครั้งแรกเขาไม่ได้กำหนดยอดเงิน หนึ่งบาทก็เท่ากับว่ามีคุณเติมเงินไปหนึ่งบาท รัฐก็หนึ่งบาทนะครับ แล้วเท่ากับ ซื้อของสองบาท ซื้อลูกอมก็ได้นะ หรือซื้ออะไรก็ได้ที่เข้าร่วมนะครับ จำนวนเงินไม่เยอะเลยหนึ่งบาท โอ้เนี่ยอันนี้หนึ่งบาทเนี่ยดีเลย นะไม่มีเงินเติมคุณมีหนึ่งบาทอยู่แล้ว ทุกคนมีหนึ่งบาทแน่ๆอยู่แล้วนะครับ คุณก็เติมให้กับรหัสเครื่องนั้นของที่คุณกำลังกังวลนะครับ แล้วก็จัดการใช้ครั้งแรกให้เรียบร้อย วิธีการใช้สิทธิ์ครับ ใช้ครั้งแรกใช้อย่างไร ผมมีพาไปทำอยู่ เดี๋ยวคุณดูได้ท้ายวิดีโอนี้ผมจะใส่เอาไว้ให้ แต่สำหรับในตรงนี้เนี่ย ถ้าหากว่าคุณไม่ได้ใช้ครับ จะโดนยกเลิกได้ ดังนั้นไปหาโอกาสใช้ แล้วคุณจะได้ไม่โดนยกเลิกครับ แต่หากว่าคุณยังไงก็ไม่ได้ใช้ลืมหรืออะไรก็แล้วแต่นะ ฟังคลิปนี้แนะนำว่าให้ไปใช้เลย แต่ถ้าเกิดว่าลืมจริงๆ ถ้าเกิดว่าลืมแบบสุดๆจริงๆครับ ก็เมื่อถึงวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนนะ หกแปด ในเวลา ห้าทุ่มหนึ่งนาทีเนี่ย สถานะเวลาคุณเข้าคนละครึ่งพลัสแทนที่ปกติแล้ว คุณจะเข้าไปแล้วก็ขึ้นหน้าสแกนจ่ายอย่างนี้ สามารถที่เขาคือชื่อโครงการ หน้าโครงการคนละครึ่ง แล้วก็สามารถกดสแกนจ่ายได้ คุณจะ กดตรงนี้ปุ๊บ แล้วมันจะโผล่มาหน้านี้ทันทีครับ ก็คือจากหน้าก็จะเป็นหน้า error ตึ้งว่า ไม่สามารถใช้สิทธิ์คนละครึ่งพลัสได้เนื่องจากคุณไม่ได้จ่ายไม่ได้ใช้จ่ายเงินครั้งแรกภายในวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน หกแปด ตามเงื่อนไขโครงการ ดังนั้น ตรงนี้ บอกเลยว่า ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงครับ ไปใช้ครั้งแรกผมไม่อยากให้คุณเห็นสถานะไม่อยากให้คุณเห็นหน้านี้เลย เพราะว่าพอเห็นปุ๊บสิทธิ์คุณจะถูก หักออกไปยกเลิกไปนะเมื่อโดนยกเลิกครับสิทธิ์คุณจะโอนย้ายไปให้กับคนใหม่หรือจะมีการเปิดลงทะเบียนในรอบใหม่ต่อไปนะครับโอเคอันนี้ก็คือในส่วนของข้อมูลตรงนี้ครับสำคัญมากๆที่ต้องมาฝากกับทุกท่านนะ ต้องการที่จะรู้ในส่วนของโครงการคนละครึ่งในส่วนไหนเนี่ยก็พิมพ์มาสอบถามกันได้นะครับอยากจะให้ทำในโครงการคนละครึ่งแบบไหนก็พิมพ์มาบอกกันได้ อ่านี้เพิ่มเติมไปสำหรับในคลิปนี้นะครับสำหรับคนที่เวลาไปใช้สิทธิ์โครงการคนละครึ่งเนี่ยคุณอาจจะหาร้านคนละครึ่งแถวบ้านคุณไม่เจอนะครับวิธีการที่ง่ายที่สุดเลยผมว่าคือการถามแล้วก็การมองหาสัญลักษณ์โครงการคนละครึ่งครับ เวลาคุณถ้าเกิดว่าไปร้านที่เป็นเฉพาะร้านเดียวอะไรเงี้ยอาจจะมีไม่เยอะแต่ถ้าว่าคุณไปตลาด ไปในตลาดนัด ไปอยู่ในตลาดที่แบบมีคนขายหลายๆเจ้านะเป็นสิบเป็นร้อยเจ้า คุณจะเห็นเลยครับว่าเดี๋ยวนี้ร้านเขาก็ติดป้ายคนละครึ่งกันแล้วหรือบางร้านเขาไม่ได้ติดแต่คุณสามารถสอบถามเขาได้นะครับว่าคุณเนี่ยเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งไหม ร้านเขาบอกคุณแน่นอนครับเพราะว่าร้านเขาต้องการจะ คือโครงการคนละครึ่งเขาช่วยทุกร้านที่เข้าร่วมโครงการที่ไปลงทะเบียนนะครับดังนั้นเนี่ย ก็จะสามารถที่จะเข้าร่วมโครงการคนละครึ่ง พอเขาเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งปุ๊บเขาก็มีโอกาสจะขายได้มากขึ้น ดังนั้นข้อนี้เป็นข้อที่ทำให้คุณเนี่ยก็สามารถจะไปใช้สิทธิ์ในร้านต่างๆได้นะครับดังนั้นเนี่ยวิธีการที่จะไปหาร้านก็ง่ายๆแบบนี้เลยมองหาสัญลักษณ์แล้วก็สอบถามเขานี่คือวิธีการที่ง่ายที่สุดแล้วนะครับ ส่วนถ้าหากว่าคุณจะไปเที่ยวสถานที่ท่องเที่ยวหรือจะไปที่ไหนที่ไม่คุ้นไม่รู้จักอะไรอย่างเงี้ย ก็ search ล่วงหน้าไว้ก็ได้นะครับว่ามีร้านคนละครึ่งไหมนะ มันก็สามารถค้นหาได้ แต่จริงๆแล้วเนี่ยในหน้าตรงเนี้ยคุณจะเห็นคำว่าดูร้านค้าโครงการเห็นไหม ก็สามารถกดดูร้านค้าโครงการแล้วเข้าไปหาตามที่ที่คุณจะไปเที่ยวได้ นะครับมันก็จะพอกดปุ๊บมันก็จะไปหน้าที่เป็นร้านค้าโครงการนะโอเค ตามนั้น โอเคครับนั้นไปใช้ครั้งแรกให้เรียบร้อยครับแล้วก็จะไม่ได้ขึ้นหน้าที่โดนยกเลิกเงิน แบบนี้นั่นเองโอเคครับนี่ก็คือข้อมูลสำคัญล่าสุดที่ฝากทุกท่านขอบคุณท่านที่ตามรับชมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไป